สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับว่าจักรวาลนี้มีจุดเริ่มต้นและจุดจบอย่างไร หรือว่าเราอยู่คนเดียวในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่จริงหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาทุกคนมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ในเรื่องการกำเนิด และจุดจบของจักรวาลครับ
ลองจินตนาการถึงจุดหนึ่งในอวกาศที่เวลาหยุดนิ่ง และแรงโน้มถ่วงมีอำนาจมากจนทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลต้องยอมจำนน นั่นคือ หลุมดำ ปรากฏการณ์ที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ที่เราเคยรู้จัก และเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล พี่คะวันนี้หนูขอให้พี่ไขปริศนาที่ซับซ้อนที่สุดในอวกาศให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ เรื่องของหลุมดำที่ใครๆก็พูดถึง แต่ไม่เคยมีใครเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้เลยค่ะ
ได้เลยครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก เพราะหลุมดำไม่ได้แค่เป็นหลุมในอวกาศ